เชอรี่จัง
มาจากสวนหญ้านะครับผมสวัสดีนะครับ มาจากสวนหญ้าลืมถ่ายคลิปมาแต่นู่น นะครับ ลืมทำคลิปมาแต่สวนหญ้า ได้มาหลายมัด นี่เปียนะครับผม เที่ยงแล้ว ให้กินน้ำก่อน โอ้ย เอาอีกแล้ว ถ่ายออกมาหน้าบ้านอีกแล้ว ยังร้อนหรือเปล่า เออ ดู นี่เปียเป็นท่อนเลยมา กินน้ำก่อน ล้างพื้นแต่เช้าเลยเด้ มา ชีเลีย มามา วันนี้มีเวลาจะพาไปเดินเล่นแล้วได้ ได้หญ้ามาไว้แล้ว ไก่ก็เขี่ยโอ้ย เก็บยาก ไก่เขี่ยกระจาย น้ำก่อนเดี๋ยวเคลียร์ ความสะอาดแล้วก็จะเอาหญ้ามาให้อีก บ่ายๆค่ำๆออกเดินหน่อยวันนี้ จะ ลงไว้ ตากแดดไว้ตั้งนาน ว้าไป ไปยังไงเนี่ย <laughs> ใช้รถเข็นไปยังไง เดี๋ยวเข็น จัดไป ตอนเที่ยง เอา หญ้าออกจาก หญ้าเนเปียนะครับผม เดี๋ยวออกมา ออกมาไว้ ให้ขึ้นแต่เนเปีย กินซะ เดี๋ยวพอจะไปพักผ่อนก่อนเที่ยง ตื่นขึ้นจะพาเดินไปทางไหนวันนี้ ออกกำลังกายหน่อยนะอาหารก็ได้แล้วพร้อมแล้ว ออกเดินเล่นกัน เดี๋ยวไปพักก่อน สักชั่วโมงสองชั่วโมง โอเคครับผม ไปแล้วไปแล้ว ได้เวลาออกเดินแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีเวลาออกเดินวันนี้ ถูต้นไม้ ถูต้นไม้ วิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่ อือหือ เมามัน อือหือ อืม ไม่ออกจากบ้านที จัดใหญ่เลยครับ อืม จัดเต็มจัดเต็ม เต็มแม็กเลย อืม ระวังตะปูหรือ ตะปูติด โฆษณา อืมอืม เอาทุกส่วน อืม เอาทุกส่วนของร่างกาย ไปไปเฮ้ย เห็นควายแล้วกินอะไรไม่อร่อยเลย เออ แตกใบแล้ว กินกินกินจะฟังแต่เสียง ควายหลาย นั่น ข้างข้าง นั่น หลุดเหยียบไว้ โอ้ อะไรมาอีกสะเทือน สะเทือนบก เทินสถาน <laughs> เสียง ครึมครึมอย่างนี้ก็ดีน้อย โอ้ยกินกันระแวงแต่ควายเนาะ เก็บเอาลูดเอาไปให้หมดหนึ่ง ฤดูนี้เหลือบลิงก็เยอะ ทั้งยุงทั้งเหลือบทั้งลิง รีบกินรีบไปแช่เท้าอีกได้ อูลินเยอะ ไปอาบน้ำอีกกลับไปถูต้นไม้จน ด่างหมดแล้ว อาบน้ำ แช่เท้า ไปปลิใบอ่อน เร็วบนหัวนั่น อืม ไป กลับเข้าบ้านแล้ว ถือกิ่งไผ่ไปด้วย ต้องไปอาบน้ำอีก แช่เท้าอีก อืม อืม ไปไปไป มะม่วงมันหมดลูกแล้ว หมดฤดูมะม่วงแล้ว อืม เข้าไปอีกที่เคยกิน ที่ไหนเคยกินก็แวะตรงนั้น หมดแล้วมะม่วงหมดฤดูกาลแล้ว เอา ตั้งจะถูอีกรอบที่สองเลยดิ เออ มันเหลือจักหน่อยเลยบ่มะม่วง หมด มาก่อนได้ไม่มีแล้ว ร่วงเต็มพื้นชุดนี้ไม่มีเลย ไปไป หมดแล้ว ดมไปไปไป เข้าบ้านเข้าบ้าน เออ โอ้ จะยังไหมว่าจะเลย <laughs> ป้ายแดงได้ป่ะ <laughs> ไปไปไป ยังไม่ป้ายแดง อาบน้ำอีกก่อน ถูไม้จนตัว ลายไปหมดแล้ว มา เข้าสถานีดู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  ดู ดู โอ้ยไปดมหายังนะฮะ มา มา เข้าสถานีอาบน้ำอีกก่อน อุ้ยไก่มันจิกกล้วยตี โอเคครับ ผมอาบน้ำก่อนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ